คำยำลำให้ลิงลำขอให้มาซอยขาดเวลาลองโอลำคุณมันดาแม่นเลิศลำคุณพ่อนอนำคุณครูบาอาจารย์ในซอยสู้ดูคำหนูมาลำวันนี้ให้เสียงดีตกต่ำคุณนอปองให้ซอยคำนำอยู่ซอยสู้ลำทางใดก็ขอให้แตกอู้อู้แตกอู้อู้สมองเลือดนาทีไหลลำใสไผ่แม่นเขาถามไก่จะมีข้าวข้างลำไปทางใดนั่นพ่อปานกันให้แจ้งสว่างให้คือทางก่อไว้นี่ไว้กล้าท่าใดโลกกับทำกะให้ได้กล้ากันประชันก่อนแปลบาลีไวยากรณ์ธรรมะเลื่อนไหลปานน้ำขั้นเขาถามให้แปลได้แนวใดไก่แม่นใสปานแวนพาอินท่าอยู่ฝ่ายน้ำป่องซอยปองสาธุเด้อยาได้ของไอ้ใสซองมาปานดาวพ่อปานแสงสุริยาซองแสงใสจ้ายาได้ค่าลำฟอนลำฟอนกิริยาออกท่าเอาท่าใดไก่ได้แค้นให้มวนหูให้ซาแตกอู้อู้ในหมู่มาฟังให้คนโหคนแซวซาถึงดังตึงให้ซาไปถึงฟ้าสุดแดนสาธุพานหอดลูกหลานหมู่เจ้าเอ๋ยมาเฝ้ายาหนีสาธุเด้อฉันมาลำมือนี่ยาได้ตำคะแนนเสียงขอให้สูงเพียงตาลาซาไปไกลพุ่นเอาละนอวันนี้ขอให้ดีดังเด่นดังเด่นขอให้ดังดวงฟ้าสิลำฟอนอ่อนแขนอ่อนแขนสิลำฟอนอ่อนแขน เอาละพี่น้องยกแหลกแหกหมันเป็นการไหว้อ้อย่อครูศิษย์นำพอก็นำครูกีกระปูไก่มีวาดปูศาสตร์ไก่หาเหลี่ยมหาลายไหว้เพื่อหยังไหว้เพื่อระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นศิษย์เพิ่นสอนวิชาและความรู้ให้คุณอาจารย์คำเกิงเพิ่นก็ยังได้วาลาแจ่มนภา มีอะไรก็ ไม่เท่า มีวิชา มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน จะตกถิ่นฐานใดไม่ ก่อนแขนเหมือนมีเงินหมื่นเงินแสนคอยติดตัว ละว่าสาธุเด้อคุณอาจารย์คำเกิง ขอจงดลบันดาลให้เกียมหน้าผา น้องลำ มวน คุณอาจารย์รันจวนคนมาฟังอีน้องย่อย่องนั่นว่าดีคุณอาจารย์วาสนาละผู้เพิ่นเขียนก่อนให้เกียมหน้าผา น้องมา ทอง สาธุเด้อให้เสียงใสห้องห้อง ให้เสียงใสดังแก้วคนฟังแล้วเปิดบ่เป็นข้าขย่อมือไหวตั้งท้องเทียนถูกไหวทุกคุณพระเจ้าไตรเงาน้อยสามไหวทั้งขุดนาคน้ำพื้นแผ่นละคงคา คุณบิดามารดาพัมบาจันเจ้า กราบตั้งคุณนางเงาธรณีพื้น แผ่นคุณอินผมย่อมแทนความพังยี่นาคน้ำคุณแก้วเมฆลา สาธุเด้อคอยมาเทียมเข่าอยู่ในชิงยังกะมอมคอยมาตอมตุ่มเสียงขาทรงใส่แขน แฟนทางไกลทางไกลทางใดบ่ได้ว่ามาฟังสาวแจ่มนภาเวลาลำโมลองฟังแล้วมวนหู มวนหูฟังแล้วให้มวนหู โลโลเปิดหมอมอนิเตอร์อีกนิดนึงได้ ให้หมอลำได้ยินเสียง และแม่นว่าเด้อยายคะนีละเจ้า ละเจ้าสาวแจ่มนาผ้าพวกพี่น้องสะท้ายจำเอาไว้แน่บ่ท่านเฒ่าท่านแก่ไก่หมอพ่อไปเสียงยังใสลูกคอยังเลียนยังบ่มีจุดเปลี่ยนแตกต่างฟังหลังเด้อคุณพ่อขั้นพี่น้องอยากฟังก่อนใดให้ว่าลำเด้อแม่มันหากมีไหลทาไหลบาดไหลทรงมักเดินโดงกระชมเขาชมป่ามักชมน้ำชมทาชมแจงชมของโตปะลองนี่ปะชันกันต่อลำเด้อแม่มันหากมีไหลซอไหลบอนคู่บาคู่ฟ้าแฝดเพิ่นตายป่าแจมนาผ้ายังอยู่จำเนียนหมอลำหมู่ลำคูลำมาสิงลำเพิ่นมักก่อนเดินบ่หรือมักก่อนแลแม่เอ้แม่มันหักหลายบ่แพ้แต่แจมเรียนมานี่ละแจมนาผ้าโตเต่งเซ็งซื้อให้พี่น้องจือบางเถื่อมีงานไปเด้อแม่ไปหาลูกหาหลานมาลำสมโพธิเรื่องราคากะบ่โหดตามเนื้อตามงานเอาแต่พ่อประมาณน้ำมันค่าเครื่องบ่ได้เกียงละทางไกลหรือไกลอยู่ภาคใดใต้เหนือตกออกแม่ไอ้แม่หรือสิอยู่บางกอกหรือภาคอีสานคันสถามีงานสนใจติดต่อบ้านน้องยางเด้อพอบ้านแจ่มนาภาจำเอาสาตำบลหนองหมื่นทานอาจสามารถบอกผ่านร้อยเอ็ดเมืองเกินเดี๋ยวนี้มันจะเลื่อนไปมาหาง่ายกราบกับคุณทุกฝ่ายเจ้าภาพศรัทธาแจ่มนาภากาสิเตรียมตัวถาศรัทธาไปแว ไปแวจำเอาเนี่ยพี่น้องแจ่มนาภาซื้อกองละแฟนน้องให้ส่งเสริมส่งเสริมละแฟนน้องให้ส่งเสริม โอ้ยอ่อนซ่อนอีพอสองพอเนี่ยเนาะผัวผู้ใดเรา ผัวผู้ใดก็มาเก่งคักแท้นี่แหละเขาว่าคนบ่ยันเมีย โอ้สุดยอด คนแบบนี้อายุยืนตัวนี้มีดนตรี ในหัวใจว่าแต่แค้นขึ้นแล้วละฟอนว่าสั่นโอ้ย ว่าท่านไหนมีเมียว่าที่พี่โอ้พ่อ โอ้ยแจ่มนภาจองเด้อพี่เด้อคนมักม่วนแบบนี้บ่ผิดไผตัวนี้ สุดยอด โอ้ เอาล่ะพี่น้อง ยกแรกแหกหมันเป็นการไหว้อ่อย่อครู่ก่อนสิไปหนามาหลัง เมื่อ10 นิ้วลูกสาวหลาแจ่มนภาขอกราบนมัสการท่านหลวงปู่กราบนมัสการท่านหลวงพ่อพร้อมด้วยสามเณร ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ล่องลงมาขอกราบสวัสดีเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเจ้าภาพใหญ่ใจศรัทธาสู่ผู้สู่คนทั้งหาหมู่บ้าน กราบไปเบิดละพี่น้องกราบเจ้าปู่เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองกราบเจ้าแม่ธรณีผู้เพิ่นคำน้ำให้ได้กินคำดินให้ได้อยู่กราบพ่อปู่แม่ย่าแม่ป้าพ่อลุงเพื่อนฝูงอาวอากราบพ่อปู่แม่ย่านี่กราบเพื่อหยังกราบเพื่อรอรับเมตตาจิตหวังว่าท่านคงสิให้อภัยหากว่าการล่ำการลองมื้อนี้เสียงแหบเสียงแหงขาดตก